สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว Pose Plus Metal Gaogaigar ครั้งนี้เราก็มาอยู่ในลายของ Pose Plus Metal นะฮะ ซึ่งเป็นลายหุ่นเหล็กอีกลายหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะสนใจตั้งแต่ตัวเก่าที่เขาออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ จนกระทั่งเขามาออกเกาไกก้านี่นะครับสำหรับ art หน้ากล่องนะครับก็ค่อนข้างอลังการเลยนะครับ จะเป็นรูปของตัว figure ที่กำลังชู Dividing Diver ขึ้นไปบนฟ้าอยู่นะครับ พร้อมกับพื้นหลังที่เป็นหน้า close up ตั้งแต่หน้าอกไปจนถึงส่วนหัวนะครับ พร้อมกับชื่อภาษาอังกฤษตรงนี้ว่าเกาไกก้า แล้วก็ชื่อภาษาญี่ปุ่นยูชโอเกาไกก้าแล้วก็ประโยคเด็ดข้างๆกล่องนะครับวาเรดากายูชโอส่วนด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปหน้าอกของเกาไกก้าที่เป็นแกเลออนไปจนถึงส่วนใบหน้าที่จะเบลอๆแบบนี้ ส่วนด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีให้ดูกิมมิคคร่าวๆว่าสามารถรวมร่างไกก้าและเกาแมชชีนทั้ง สาม ให้กลายเป็นเกาไกก้าได้ รวมทั้งจะมีจุดขยับที่ดีถึงขนาดที่ทำท่า Hell and Heaven ได้นะครับ แล้วก็ยังมี Dividing Diver และ Effect Part Protect Shade มาให้ด้วยนะฮะ แล้วตรงกลางนี่เขาก็เขียนประโยคเด็ดไว้นะครับついに我々の待ち望んだ真の勇者が誕生したその名も勇者王ガオガイガーหรือก็คือในที่สุดผู้กล้าที่แท้จริงที่เรากำลังรอคอยก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ชื่อนั้นก็คือราชันผู้กล้ากาโอไกก้าส่วนด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นรูปของเกาไกก้าที่กำลังทำท่า Hell and Heaven อยู่ ส่วนด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูป close up หน้าของเกาไกก้าพร้อมกับประโยคเด็ดโคเรกาโชริโนคากิดะหรือว่าคือนี่ก็คือกุญแจแห่งชัยชนะสำหรับแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะครับ กล่องเนี่ยถือว่ามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปแกะดูกันเลยดีกว่าว่าของข้างในจะเป็นยังไง เมื่อแกะมาจากกล่องเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยไลเนอร์กาโอ สเตลกาโอริวกาโอ และแกเลออนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันทีละตัวนะครับ มาเริ่มดูที่แกเลออนนะครับ รอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทรงเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ มองจากด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ มองจากด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ สีกับ detail เนี่ยทำออกมาได้ดีมาก เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับ มาเริ่มดูที่ส่วนหัวนะครับ ลงสีมาได้สวยมากเลยนะครับ จะเห็นว่าที่ตาเนี่ยเขาก็จะลงมาเป็นสีทองแบบ metallic ด้วยนะครับ ซึ่งช่วงหัวก็จะขยับขึ้นลงได้นิดหน่อยแบบนี้นะฮะ ส่วนปากก็จะขยับได้แบบนี้ ส่วนหางนี่ที่โคนหางก็จะเป็น ball joint นะครับ สามารถขยับได้ค่อนข้างอิสระ แล้วก็หางที่เหลือก็จะแบ่งเป็นปล้องๆสองปล้องนะฮะ ก็จะขยับขึ้นลงได้แบบนี้ เราเอามา pose ไปเหมือนกับกำลังวิ่งอยู่ก็จะได้แบบนี้นะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ pose ออกมาค่อนข้างจะได้อารมณ์ใกล้เคียงกันในอนิเมะอยู่พอสมควรนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นกิมมิคการแปลงร่างแกเลออนจากโหมดสิงโตให้กลายเป็นไกก้านะครับฟิวจอนขั้นแรกนะครับก็เริ่มมาที่ขาหลังนะฮะให้ยกต้นขาขึ้นมาให้ตรง แบบนี้การที่จุดขยับเป็นเฟืองเนี่ยนอกจากแข็งแรงแล้วก็จะช่วยให้จำได้ด้วยนะครับว่าจะขยับให้องศาสองข้างตรงกันเนี่ยมันต้องกี่แก๊กนะฮะอย่างเมื่อกี้สองแก๊กฝั่งนี้ก็ขยับขึ้นมาสองแก๊ก อย่างนี้นะฮะองศาก็จะเท่ากัน แล้วก็มาขยับช่วงขาหลังให้ตรงแบบนี้ แล้วก็งอปลายเท้าลงมาให้ตรงแบบนี้ จากนั้นให้หมุนโคนหางลงไป ข้างในแบบนี้ แล้วก็ดันหางให้พับเก็บเข้าไป ข้างใน แบบนี้ จากนั้นมาที่เกราะกระโปรงด้านหลังนะครับ ให้ยก part นี้ขึ้นมา แล้วก็พับกระโปรงข้าง ให้หมุนมาข้างหลัง แล้วพับกระโปรงหลังให้ลงมาเหมือนเดิมแบบนี้ อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ ยกเกราะกระโปรงหลังขึ้น พับกระโปรงข้างมาข้างหลัง เอากระโปรงหลังลงให้ได้แบบนี้ จากนั้นมาที่ลำตัวช่วงหน้านี่นะครับ ให้หมุนลำตัวให้ช่วงขาหน้าเนี่ยหมุนไปอยู่ด้านหลังแบบนี้ จากนั้นหมุนขาหน้าลงมาจัดตรงส่วนข้อศอกให้ตรง แล้วก็พับกรงเล็บลงไป หมุนมือให้เข้าที่ เท่านี้ก็จะได้แขนข้างนึงแล้วนะ อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ หมุนต้นขาหน้าลงมา พับข้อศอกให้เข้าที่ พับกรงเล็บไปด้านหลัง หมุนมือให้เข้าที่ จากนั้นนะครับให้ดึง part บนหัวของแกไลออน part นี้ออกมาจากหัวแกไลออนแบบนี้ แล้วก็พับลงไปให้ได้แบบนี้ แล้วก็ยกหัวแกไลออนหมุนให้มาด้านนี้ จากนั้นให้ยกเกราะตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็หมุนไปด้านหลัง ให้ได้แบบนี้ แล้วก็กดให้ลงล็อกแบบนี้ อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ ยกขึ้นมาหมุนไปข้างหลัง แล้วก็กดให้ลงล็อก จากนั้นถึงค่อยเอาหัวแกไลออนลงมา ก็จะมีล็อกอยู่ด้านหลังหัว ล็อกกับ part ที่พับมาตอนแรก ให้กดลงไปให้ลงล็อก แบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วก็พลิกไปดูที่ข้างหลังนะครับ กาง part ฝาด้านหลังออกมา ยกส่วนหัวที่เก็บอยู่ข้างหลังขึ้นมา กดให้ลงล็อก แล้วก็ปิดฝาด้านหลัง สุดท้ายก็ให้ดึงเกราะบนหัวที่เก็บอยู่ข้างในออกมาแบบนี้ ไกกา เท่านี้ก็จะแปลงร่างเป็นไกก้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กิมมิคการแปลงร่างเนี่ยทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ แล้วพอแปลงร่างเสร็จแล้วเนี่ยทรงก็ยังสวยด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมจุดขยับกันนะครับ เริ่มดูที่ส่วนหัวนะครับ ที่ใบหน้านี่ทำ detail ออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ สีทั้งที่ตาแล้วก็ G-stone ที่หน้าผากลงมาได้สวยมาก ส่วนจุดขยับก็จะเป็น ball joint นะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีทองที่ลงมานี่ค่อนข้างสวยเลย ส่วนช่วงหัวไหล่นะครับ ก็จะยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้ part เกราะไหล่ก็สามารถดึงออกมา แล้วก็กางออกด้านข้างได้แบบนี้ เพื่อที่จะไม่ขวางจุดขยับตรงหัวไหล่นะครับ แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ ส่วนต้นแขนก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้ ส่วนข้อศอกก็จะเป็น double joint สามารถงอได้ถึงขนาดนี้ แล้วข้อมือก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ พับลงพับขึ้นได้แบบนี้ part หน้าอกก็จะเป็นหัวสิงโตของแกเรออน ซึ่งก็แน่นอนว่าสามารถขยับปากได้แบบนี้ ส่วนลำตัวด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ จุดขยับช่วงลำตัวก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ แล้วก็ก้มได้ถึงขนาดนี้ ซึ่งเขาก็จะทำจุดขยับที่ลำตัวมาเป็นแบบเฟืองนะครับทำให้ค่อนข้างแข็งแรงเลย ส่วนช่วงต้นขาก็จะยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้ ซึ่งจุดขยับก็จะเป็นเฟืองนะครับ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับข้อต่อ แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็หมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้ ส่วนช่วงของเขาเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าจะเป็น die-cast ทั้งดุนเลยนะฮะทำให้แข็งแรงแล้วก็ค่อนข้างจะมีน้ำหนักพอสมควรเลย และจุดขยับก็จะเป็น double joint นะครับ สามารถงอได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงข้อเท้าก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกลงได้ถึงขนาดนี้ ปลายเท้างอขึ้นได้ถึงขนาดนี้ แต่ว่าจะงอลงไม่ได้นะฮะ ส่วนที่ใต้เท้าก็จะมี detail แบบนี้นะครับ เทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ กันดั้มเนี่ยก็จะตัวค่อนข้างเล็กกว่านะครับ สูงอยู่ที่ประมาณต้นขาของไกก้าเองสำหรับ option part ที่ให้มานะครับก็จะมีมือจับอาวุธของไกก้าหนึ่งคู่ มือแบของไกก้าหนึ่งคู่ part ปากตอนอ้าปากของไกก้า part สำหรับติดสเตลกาโอไปที่หลังของไกก้าและติดไลเนอร์กาโอไว้กับสเตลกาโอมีดสั้นวิลไนท์ part สำหรับติดดิวกาโอไปที่แขนของไกก้าขาตั้งซึ่งเสาค้ำเนี่ยนะเขาก็ให้มาเป็นเหล็กทั้งแท่งเลยนะฮะค่อนข้างจะมีน้ำหนักแล้วก็แข็งแรงพอสมควรเลย part สำหรับเอาไว้ใช้เขี่ยพวกจุดที่อยู่ตามซอกนะครับซึ่งเขาก็ทำมาเป็นรูปกุญแจของ ทรี จี นะฮะมือแบบขยับได้ทุกนิ้วของเกาไกก้าซึ่ง option part มือนี่ก็สามารถขยับได้ทุกนิ้วทุกข้อแบบนี้เลยนะครับมือประสานสำหรับเอาไว้ใช้ทำท่า Hell and Heaven ของเกาไกก้า part มือซ้ายสำหรับตอนที่ใช้ Protect Shade Effect Part Protect Shade Dividing Driver ซึ่งดีไซน์เนี่ยเขาก็จะทำมาต่างจาก original นะครับก็ทำมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะฮะลองเอามา pose เป็นท่า pose ประจำตัวตอนที่เพิ่งแปลงร่างเสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับเนื่องจากทรงที่ค่อนข้างสวยและจุดขยับที่ดีนะครับก็เลย pose ออกมาได้เท่มากๆเลยนะครับเสียดายนิดนึงนะครับตรงที่ฐานที่เขาให้มาเนี่ยมันเล็กไปหน่อยนะครับก็เลยพยุงตัวไกก้าไว้ไม่ได้เลยต้องเอาฐานอื่นมาช่วยค้ำแบบนี้นะครับวิลไนท์ลองให้ถือมีดดูก็จะได้แบบนี้นะครับซึ่งอันนี้ผมก็เปลี่ยน part ใบหน้ามาเป็น part อ้าปากด้วยนะครับก็ช่วยให้ action ออกมาได้อารมณ์มากขึ้นนะครับถัดมาก็มาดูกันที่ไรเดอร์กาโอนะครับรอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับค่อนข้างจะมีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับข้างในเนี่ยก็จะเป็น die-cast มองจากด้านบนก็จะเป็นแบบนี้มองจากด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ข้างใต้กระจกนี้เขาก็จะทำมาเป็น detail ของพวกแผงวงจร ซึ่งสวยแล้วก็ดูเท่มากเลยนะครับส่วนด้านข้างตัวรถเนี่ยก็จะมี clear part ที่ทำมาเป็นเหมือนกระจกด้านข้างรถไฟนะครับแต่ว่าดีไซน์เนี่ยก็จะต่างจาก original เพราะว่าจะไม่ใช่กระจกบานเหลี่ยมๆเล็กๆเรียงกันนะครับส่วน part ล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อ dummy นะครับไม่สามารถหมุนได้ถัดมาที่ดิวกาโอนะครับรอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มองจากด้านบนก็จะเป็นแบบนี้มองจากด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้สีทองที่ตรงหัวสว่านแล้วก็ที่แซมอยู่ใน detail ด้านในลงมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับซึ่งที่หัวสว่านก็แน่นอนว่ามีกิมมิคสามารถหมุนได้แบบนี้นะฮะทั้งสองข้างเลยตรงส่วน cockpit ตรงนี้เขาก็ทำมาเป็น clear part นะครับและที่ส่วนตีนตะขาบนี่ก็จะเป็น dummy นะครับไม่สามารถหมุนได้จริงซึ่งดิวกาโอก็จะมีกิมมิคสามารถเอาไปติดกับแขนของไกก้าได้นะฮะขั้นแรกก็ให้แยกทั้งสองข้างออกมา แบบนี้พับจอยที่เอาไว้ใช้สำหรับต่อทั้งสองข้างเข้าด้วยกันเก็บลงไปแบบนี้จากนั้นนะให้กดตรงจุดสีดำนี่นะฮะกดค้างไว้แบบนี้แล้วก็ดึงตรงส่วนปลายเท้าออกมา แบบนี้แล้วก็ให้นำ part สำหรับต่อดิวกาโอกับไกก้าแยกออกมาแบบนี้แล้วก็นำไปครอบแขนของไกก้าให้ได้แบบนี้ประกบกันให้สนิท ให้ได้แบบนี้พอได้แบบนี้แล้วก็นำ part นี้มาติดเข้าไปที่ข้างฝั่งลำตัว แบบนี้แล้วก็นำริวกาโอมาติดลงไปกับ part สำหรับติดที่แขน ให้ได้แบบนี้อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับเริ่มจากพับจอยสำหรับต่อกับดิวกาโออีกข้างลงไปกดปุ่มสีดำนี่ค้างไว้แล้วก็ดึงเท้าออกนำ option part นี้แยกบนล่างแล้วก็มาประกบที่แขนของไกก้าให้ลงล็อก แบบนี้แล้วก็ part นี้มาติดเข้าไปที่ด้านฝั่งข้างลำตัว แล้วก็นำดิวกาโอมาติดลงไปให้ลงล็อกแบบนี้ เท่านี้ก็จะนำดิวกาโอไปติดที่แขนของไกก้าทั้งสองข้างได้แบบนี้แล้วนะครับ ออกมาดูเท่มากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าต้องใช้ part เสริมนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ากิมมิคนี้มันก็ช่วยทำให้มีลูกเล่นสมบูรณ์ใกล้เคียงกับในอนิเมะมากขึ้นไปอีกนะครับ ถัดมาที่สเตลกาโอนะครับ รอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มองจากด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ มองจากด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ ตรงส่วน cockpit นี่เขาทำ part กระจกมาเป็น clear part แล้วด้านในก็จะมี detail ของแผงวงจรค่อนข้างสวยเลยนะครับ ตรงส่วนปีกด้านหลังนี่เขาก็ให้กิมมิคสามารถขยับตรงนี้ได้แบบนี้นะครับ ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เขาก็อุตส่าห์ให้มาด้วยนะครับ ด้านหลังนี้ก็ลงสีเงินมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ จะดูคล้ายเหล็กเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นพลาสติก ซึ่งสเตลกาโอนี่ก็จะมีกิมมิคสามารถทำเป็นตอนที่ขนไลเนอร์กาโอมาได้นะครับ ด้วยการใช้ part นี้ติดเข้าไปที่ข้างใต้ยาน แบบนี้ แล้วก็นำไลเนอร์กาโอมาติดลงไป ให้ได้แบบนี้ เท่านี้ก็จะได้เป็นตอนที่สเตลกาโอขนไลเนอร์กาโอมาเหมือนกับในอนิเมะแล้วนะฮะ แล้วนอกจากนี้ด้วย option part อันเดิมนะครับ ก็ยังสามารถเอาไปติดที่หลังของไกก้าได้ด้วยนะฮะ แบบนี้ เท่านี้ก็จะทำเป็นเหมือนกับตอนที่ติดสเตลกาโอไปที่หลังของไกก้าเพื่อช่วยให้ไกก้าบินได้เหมือนกันในอนิเมะแล้วนะครับ และถัดไปก็จะเป็นกิมมิครวมร่างไกก้ากับกาโอแมชชีนทั้งสามลำให้กลายเป็นกาโอไกก้านะครับ ファイナルフュージョン承認了解ファイナルフュージョンプログラムドライブよっしゃーファイナルフュージョンเริ่มเตรียมการรวมร่างจากช่วงล่างของแกเรออนนะครับ ขั้นแรกก็ให้หมุนเอวไปด้านหลัง เอา part เกราะสีดำมาข้างหน้าแบบนี้ จากนั้นก็ยกกระโปรงหน้าขึ้น แล้วก็หมุน part กระโปรงด้านข้างออกมา แล้วก็พับกระโปรงหน้าคืนที่เดิม อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ ยกกระโปรงหน้าขึ้น พับกระโปรงข้างให้ไปด้านข้าง แล้วก็พับกระโปรงหน้าลง จากนั้นก็มาที่ช่วงเท้านะครับ หมุนให้เอาปลายเท้ามาข้างหลังแบบนี้ แล้วก็ยกปลายเท้าขึ้นให้สุด อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ หมุนให้เท้ามาข้างหลัง แล้วก็ยกปลายเท้าขึ้นให้สุด จากนั้นมาที่ดิวกาโอที่จะเป็นในส่วนของเกราะขานะครับ แยกดิวกาโอออกเป็นสองส่วน พับจอยสำหรับตอนที่ติดดิวกาโอเข้าด้วยกันลงไป หมุนช่วงข้อเท้าด้านหลังนี่ลงไป แล้วก็ยกปลายเท้าขึ้นให้ตรงแบบนี้ จากนั้นมาตรงตีนตะขาบด้านหลังนะครับ ให้บีบตีนตะขาบด้านบนนี่เข้าหากันนิดนึงเพื่อคลายล็อก แล้วก็ค่อยดึงออกมาแบบนี้ แล้วก็พับ part สีเงินนี่ไปด้านหลังแบบนี้ จากนั้นก็ให้มาดูที่ part cockpit ที่อยู่ข้างในนี่นะครับ ให้ใช้นิ้วดันจากด้านในออกไปข้างนอกแบบนี้ แล้วก็พับตรงส่วนหัวสว่านลงมาให้ได้แบบนี้ จากนั้นก็ให้นำไปประกอบกับขาของแกเลออนที่เตรียมการรวมร่างแล้ว ซึ่งวิธีการประกอบเนี่ยก็ให้เอาน่องของแกเลออนเข้าไปก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยเอาหน้าแข้งตามเข้าไป แล้วก็ดันให้ลงล็อก แบบนี้ จากนั้นปิดฝาด้านหลังให้สองจุดนี้นะครับ มาล็อกกับร่องสองจุดที่ขาของแกเลออนตรงนี้ กดลงไปเข้าล็อก แบบนี้นะครับ อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ พับจอยตอนเป็นดิวกาโอลง กางส้นเท้าออกมา ยกปลายเท้าขึ้น บีบตีนตะขาบสองข้างด้านบนให้ล็อกคลาย แล้วก็ดึง part นี้ลงมา จากนั้นก็พับ part สีเทานี่ให้ไปด้านหลังแบบนี้ เอานิ้วดัน part cockpit จากด้านในให้ออกมาด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็พับ part หัวสว่านลงมา จากนั้นก็ไปต่อกับขาของแกเลออน โดยเอาส่วนน่องเข้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วยหน้าแข้ง ดันให้ลงล็อกแบบนี้ แล้วก็ปิดฝาด้านหลัง ให้ลงล็อก แบบนี้ เท่านี้ก็จะได้ขาทั้งสองข้างของเกาไกก้าแล้วนะครับ ถัดมาที่ไลเนอร์กาโอที่จะเป็นในส่วนของเกราะไหล่แล้วก็ต้นแขนนะครับ ขั้นแรกให้ดึงตรงกลางให้ยืดออกแบบนี้ จากนั้นให้ดึง part นี้ออกมาด้านข้างตัวรถ แล้วก็หมุนให้มาทางนี้ แบบนี้ อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ ดึงออกมาจากตัวรถ แล้วก็หมุนแบบนี้ จากนั้นก็ยก part ฝาด้านบนให้ขึ้นมาข้างหน้า แล้วก็บีบให้ part สองข้างที่หมุนมาก่อนหน้านี้ลงล็อกแบบนี้ จากนั้นมาตรงหัวรถนะครับ เป็นจุดที่มีกิมมิคที่ผมชอบมากเลยก็คือให้พับ part นี้ลงไปนะครับ ตรง cockpit ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เท่มากเลยนะฮะ จากนั้นพลิกไปดูที่ใต้รถกาง part ล้อออกมา แล้วก็กางต้นแขนที่ซ่อนอยู่ข้างในออกมาแบบนี้ จากนั้นก็หมุน part ต้นแขนนี่ให้หันไปข้างหน้า ซึ่งวิธีการดูว่าด้านไหนด้านหน้าเนี่ยก็ให้ดูจากจุดขยับตรงนี้นะครับ ด้านที่จุดขยับตรงนี้โยกไปข้างหน้าก็คือด้านหน้านะครับ เท่านี้ก็จะได้เกาะไหล่กับต้นแขนข้างนึงแล้วนะครับ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลยนะฮะ ดึง part นี้ออกมาจากตัวรถ แล้วก็หมุน ไปข้างหน้า อีกข้างก็ดึงออกมา แล้วก็หมุนไปข้างหน้า ยก part หลังคา ขึ้นไป แล้วก็บีบให้ลงล็อก คลายล็อกตรงหัวรถให้ cockpit เด้งออก แล้วก็มาที่ข้างใต้ กางล้อมากางต้นแขนที่เก็บอยู่ออกมา แล้วก็หมุนต้นแขนให้หันมาด้านหน้า เท่านี้ไลเนอร์กาโอก็จะเตรียมการรวมร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้มาดูที่ลำตัวท่อนบนของไกก้านะครับ ให้คลายล็อกของ part นี้ออกมาแบบนี้ อีกข้างหนึ่งก็ด้วยนะครับ แต่ลองดูจากด้านหลังนะฮะ ดึงล็อกออกมาให้ได้แบบนี้ จากนั้นก็พับต้นแขน มาด้านหลัง แบบนี้ อีกข้างก็พับมาเหมือนกัน จากนั้นก็เปิด part ฝาที่หัวของไกก้าขึ้นมาแบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วก็เอาไลเนอร์กาโอที่เตรียมการรวมร่างแล้วใส่เข้าไปในช่องว่างตรงช่วงลำตัวให้ลงล็อก แบบนี้ จากนั้นก็พับล็อกด้านข้างให้เข้าที่พับฝาที่หัวลงมาให้ล็อกแบบนี้ เท่านี้ก็จะได้ช่วงเกราะไหล่กับต้นแขนแล้วนะครับ ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่ต่างจากในอนิเมะมากที่สุดเลยนะครับ ถ้าเป็นในอนิเมะก็จะเป็นไลเนอร์กาโอทะลุลำตัวไปเลย จากนั้นก็มาที่สเตลกาโอนะครับ ให้พลิกไปดูข้างใต้ยาน ถอดไอพ่นข้างล่างออกมา แล้วก็เก็บจอยตรงนี้ลงไป อีกข้างก็ถอดออกมา แล้วก็เก็บจอยลงไป จากนั้นให้ดึงฝาปิดออกมา แบบนี้ ซึ่งฝาปิดนี้ก็จะกลายเป็น part เหลือนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบให้มี part เหลือเหมือนผมเนี่ย ก็ไม่ต้องปิดตั้งแต่แรกก็ได้นะครับ เพราะถึงไม่ปิดเนี่ยผมว่ามันก็สวยอยู่นะครับ ข้างในนี้เขาก็ทำ detail มาค่อนข้างจะละเอียด ถ้าไม่ซีเรียสก็คือไม่ต้องปิดฝานี้ตั้งแต่แรกก็ได้นะ จากนั้นก็ยก part สีแดงนี่ขึ้นมาแบบนี้ ให้หมวกเกราะตั้งขึ้น จากนั้นก็ดึงปีกทั้งสองข้างให้กางออก แบบนี้ แล้วก็นำไปติดที่ด้านหลังของไกก้า โดยให้ล็อกรูปตัว C นี่นะครับ มาล็อกกับส่วนต้นแขนของไกก้าที่พับมาด้านหลังตรงนี้ ให้ได้แบบนี้ จากนั้นก็ยก part แผงคอสิงโตด้านหลังให้มาข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็กดให้เดือยตรงแผงคอสิงโตล็อกกับข้างหัวของแกเรออนแบบนี้ อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ พับมาข้างหน้า แล้วก็กดให้ลงล็อกที่หัวของแกเรออน จากนั้นมาที่ part ไอพ่นของสเตลกาโอที่ถอดออกตอนแรกนะครับ ให้กางออกมาแบบนี้ แล้วก็พลิกเอา part มือด้านในออกมาข้างนอก แล้วก็ปิดคืน จากนั้นก็หมุน part ล็อกสำหรับตอนที่ติดอยู่ที่สเตลกาโอนี่ให้พลิกเอาด้านที่เรียบออกมา แบบนี้ แล้วก็นำส่วนแขนที่ได้มาต่อกับต้นแขน ให้ลงล็อกแบบนี้ อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ เปิดฝาด้านบนออกมา พับกำปั้นออกมา แล้วก็ปิดฝาคืนให้ลงล็อก พลิกจอยสำหรับตอนที่ติดกับสเตลกาโอเก็บลงไปข้างล่าง แล้วก็นำมาต่อกับต้นแขน ให้ลงล็อกแบบนี้ สุดท้ายให้เก็บ part เกราะด้านบนหัวของไกก้าลงไป แล้วก็นำหมวกเกราะมาสวมที่หัวของไกก้าให้ลงล็อก ガオガイガー。ついに我々の待ち望んだ真の勇者が誕生した。その名も勇者王ガオガイガー。เท่านี้ก็จะรวมร่างเป็นกาไกก้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ โดยรวมเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ ทั้งทรงแล้วก็ detail แล้วก็สีทำมาได้ดีมากๆ ถึงแม้ดีไซน์จะไม่ได้เป็นตามต้นฉบับเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าแบบนี้มันก็ช่วยเพิ่ม detail ของตัว figure ให้ดูสวยขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกับจุดขยับกันนะครับ มาเริ่มดูกันแต่ส่วนหัวนะครับ หมวกเกราะนี่ทำออกมาได้สวยมากเลยนะครับ สีทองตรงเขาเนี่ยลงมาได้ดีมาก ถึงแม้ว่า part หมวกเกราะเนี่ยจะติดอยู่กับสเตลกาโอด้านหลังด้วย part สีแดงนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถหมุนหัวไปซ้ายไปขวาได้ แล้วก็ก้มเงยได้ค่อนข้างจะอิสระเลยนะครับ ส่วนช่วงหัวไหล่ก็จะเป็น butterfly นะครับ จะโยกมาข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็โยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ ตรง part แผงคอด้านบนของกาเลออนเนี่ยเขาก็จะทำมาเป็น ball joint แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะได้หลบจุดขยับของช่วงหัวไหล่ให้โยกมาข้างหน้าได้สุดมากขึ้นนะครับ แล้วก็หมุนไปข้างหน้าข้างหลังได้ สามร้อยหกสิบ ซึ่งอย่างที่ได้ยินเสียงเลยนะครับ ก็จะมีเสียงคลิกของเฟือง ซึ่งจุดนี้ก็ทำให้จุดขยับช่วงนี้แข็งแรงมากเลยนะฮะ ส่วนช่วงต้นแขนก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ ข้อศอกก็จะเป็น double joint สามารถงอได้ถึงขนาดนี้ ส่วนข้อมือก็จะเป็น ball joint หมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ งอลงงอขึ้นได้แบบนี้ ส่วนช่วงหน้าอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอเพิ่มแผงคอเข้ามาแล้วเนี่ยทำให้ดูเท่แล้วก็ทรงพลังขึ้นมากเลยนะครับ มองจากด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งสเตลกาโอเนี่ยก็จะมีกิมมิคที่ไม่ได้มีในดีไซน์ original นะครับ นั่นก็คือสามารถดึง part ปีกออกมาได้แบบนี้นะครับ พอดึงออกมาแล้วเนี่ยก็ดูเท่มากเลยนะครับ ช่วยทำให้เวลาที่จะโพสท่า Hell and Heaven ดูทรงพลังขึ้นไปอีกนะครับ แล้วตรงไอพ่นตรงนี้ก็เปิดออกมาได้แบบนี้ทั้ง สี่ จุดเลยนะครับ แล้วนอกจากนี้ตรงช่วงล่างนี้ก็ยังสามารถพับขึ้นได้แบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ปรับองศาของปีกให้เอนไปข้างหน้าแบบนี้ ในส่วนจุดขยับของช่วงต้นขากับหัวเข่าเนี่ยก็จะเป็นต้นขาของไกก้าก็จะเหมือนเดิมหมดเลยนะฮะ ที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นตรงส่วนข้อเท้านี่นะฮะ ก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้แบบนี้ แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้เป็นเฟืองแบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ ยกลงได้ถึงขนาดนี้ ที่ใต้เท้าก็จะมี detail แบบนี้นะครับ ที่เห็นสะท้อนแสงอยู่เนี่ยเป็น die-cast ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับเขาติดแผ่นยางมาที่ฝ่าเท้าตรงจุดนี้ แล้วก็ที่ส้นเท้าตรงจุดนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ช่วยให้เวลาที่ยืนเนี่ยมั่นคงมากขึ้นนะครับ เทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ พอรวมร่างเป็นเกาไกก้าแล้วเนี่ยตัวจะสูงขึ้นมานะครับ กันดั้มนี่ก็จะสูงที่ประมาณหัวเข่าของเกาไกก้าเองนะครับ ブロークンマグナム ลองมา pose เป็นท่า Broken Magnum ดูก็จะได้แบบนี้นะครับ เนื่องจากตรงช่วงแขนเนี่ยถอดได้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถมา pose เหมือนกับกำลังยิงหมัดออกไปได้แบบนี้เลยนะครับ プロテクトシェード ลองเอา effect part มาติดแล้วก็ pose เป็นท่าตอนที่ใช้ Protect Shade ดูก็จะได้แบบนี้นะครับ พอมี effect part มาให้ด้วยแล้วเนี่ยยิ่งช่วยให้เอามา pose ท่านี้ได้สวยขึ้นไปอีกนะครับ Dividing Driver ลองติด Dividing Driver ลงไปที่แขนดูก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ปกติก็ตัวค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะครับ พอยิ่งติด Dividing Driver แล้วให้ชูแขนขึ้นไปอีกนี่ก็ทะลุฉากไปเลยนะฮะ ลอง pose ไปเหมือนกับตอนที่เอา Dividing Driver มาจิ้มลงที่พื้นดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ จุดขยับช่วงต้นขาเนี่ยดีมากเลยนะครับ สามารถอ้าขาก้มตัวลงมาได้ถึงขนาดนี้เลยนะฮะ Hell and Heaven เกมกิลกังโกโค ฮาลอง pose ไปตอนที่ใช้ท่าไม้ตายอย่าง Hell and Heaven ดูก็จะได้แบบนี้นะครับ ซึ่งจุดขยับช่วงหัวไหล่เนี่ยทำมาดีมากเลยนะครับ สามารถเอามือมาประสานกันข้างหน้าได้แบบนี้เลย แล้วอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ ก็คือที่ปีกด้านหลังเนี่ยนะครับที่เขาให้กิมมิคสามารถดึงกางปีก แล้วก็กางช่องไอพ่นตรงนี้ออกมาได้นะครับ ก็ช่วยทำให้ดูอลังการขึ้นไปอีกนะครับ จริงๆแล้วในอนิเมะเนี่ยก็จะมีแค่ช่องไอพ่นตรงนี้นะครับที่กางปีกนี่ไม่ได้กางแบบนี้นะแต่นี่ก็เป็นที่เขาดีไซน์เพิ่มขึ้นมาแล้วมันเท่มากเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Pose Plus Metal Gaogaigar ตัวนี้ ส่วนตัวแล้วนะครับผมชอบมากๆเลยนะครับประทับใจมากๆ เป็นของที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ perfect มากเลย ทั้งการลงสีแล้วก็กิมมิคการแปลงร่างรวมร่าง แล้วก็ทรงที่สวยมากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าดีไซน์เนี่ยจะไม่ได้ตามในอนิเมะเป๊ะๆนะครับ แต่ผมว่าอันนี้เนี่ยมันอาจจะดีกว่าตาม original เป๊ะๆก็ได้นะ เพราะว่ามันจะมีการแก้ bug หลายๆจุดให้มันแข็งแรงมากขึ้น หรือว่าทำให้ขยับได้ดีมากขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นของเล่น Gaogaigar อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า perfect มากๆเลยนะฮะสำหรับคะแนนนะผมจะขอให้ไปที่ สิบเต็มสิบครับ ให้เต็มเลยนะครับ เพราะผมไม่รู้จะหักคะแนนตรงไหนเลยนะครับ มันดีมากๆเลยเล่นแล้วประทับใจนะครับ ทั้งวัสดุ ทั้งสีที่ลงมา ทั้งกิมมิค คือ perfect ไปหมดเลยนะฮะ รู้สึกคุ้มเงินมากๆเลยนะครับ คือถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วเนี่ยราคาถือว่าค่อนข้างถูกเลยนะครับ ใครที่อยากได้หุ่นเหล็ก Gaogaigar ดีๆ สักตัวหนึ่งเนี่ย Pose Plus Metal นี่ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ผมแนะนำเลย แต่ถ้าเกิดว่ายังไงก็อยากจะได้ดีไซน์ original เนี่ยก็ต้องไปเล่นโชโกคินของบันไดนะฮะสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ Pose Plus Metal Gaogaigar ตัวนี้ ชอบดีไซน์นี้มากกว่า หรือว่าชอบดีไซน์ original มากกว่า หรือว่าจะเกี่ยวกับซีรีส์ Gaogaigar หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องได้ด้วยนะครับ ส่วนข้างหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ